โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะครับ STTK channel วันนี้เราจะมาเล่นในเกม The Ghost นะครับเป็นเกมผีเกมหนึ่งในมือถือนะแต่ผมเล่นบนคอมนะก็ต้องขอบอกไว้ก่อนก็ห่างหายกันไปนานเลยก็ต้องขออภัยกันมากๆเลยนะครับ ก็ติดเรื่องเรียนนะครับเรียนเนาะ ช่วงนี้ก็เรียนเยอะนิดหน่อยก็งานเยอะไม่นิดหน่อยเลยแหละ เยอะเลยแหละ ก็ โรคระบาดเข้ามาก็ทำให้เราเรียนเยอะขึ้นนะครับ ก็อย่าลืม ทำการบ้านไปส่งอาจารย์กันด้วยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ต้องขอไปเจี๊ยบที่ห่างหายกันไปนานวันนี้ก็มีโอกาสได้มาอัดคลิปกันแล้วนะครับ โอเคเนาะก็ต้องขอบคุณนะครับที่บางคนหรือท่านผู้ชมยังดูกันอยู่นะ <laughs> จะมีคนดูไหมเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้ามีเสียงซ่าๆยังไงก็บอกไว้ก่อนนะครับก็ฝนตกนะครับอาจจะมีเสียงซ่าๆนิดนึงเนาะถ้าไม่มีก็ดวงดีไปแล้วกันนะครับโอเคปะพูดกันมาเยอะขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย
คลิปนี้มีคำหยาบคายโปรดใช้จักรยานในการรับชม มุกก็ฝืดยังจะเล่นอีก
นี่ไงเรียบร้อยไป
เออ ชักเช้าอ่ะมึงเนี่ย
วิ่งแต่ช้า
เฮ้ย
ทางออก
ไอชิบหาย
อะไรเนี่ย
ไป
นนไทยอ่ะ
อย่าหลุดนะ
คนไทย
อย่าหลุด เฮ้ย
คนไทย คนไทย
เอา
Facebook เหรอมันคือเกม
เหี้ย
Facebook เหรอ
ไอ้แบงค์ดูแบงค์ดูกูไอ้แบงค์
เฟซบุ๊ก
เฮ้ย
เพื่อน
เฮ้ย
พาไปแบงค์พาแบงค์
เหี้ยเลย
เดี๋ยวขอ setting แป๊บนึง
แก
เฮ้ย
โอเค
งคนหลังคอม
มันจะมีแบงค์หนึ่งแบงค์สองนะเว้ยไอ้แบงค์หนึ่งคือไอ้ที่มาเล่นกับเราแล้วก็ไอ้แบงค์สองคือคนที่เล่นกับเรา
โอเค
คุยใครกันแน่ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่คนเล่นกับเราทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่ไง
แบง
เฮ้ยกูไปห้องพยาบาลละกูไปห้องพยาบาลละไป
ผี รถ
ไม่เว้ยบนรถไม่ปลอดภัยมันจะตายเหมือนเดิมเว้ย
โอเคมาละ
ไม่มีอะไรปลอดภัยเลย
อย่างน้อยมันก็สุ่มอะ
<laughs> ทำไมกูต้องใช้
อย่างน้อยก็สุ่มว่าใครโดน
เดี๋ยวเราไปทาง
เมาส์เลื่อนหน้าจอด้วยวะโอเค ไปพวกเราจะไปไหนกัน
จริง
ไปตายไง ข้างนอกไปผี
เอ้ยจอหมด
ไปดิไปดิ
เฮ้ยกูตามหลังแล้วเนี่ยกูกลัวมากเลย
เฮ้ยเอาชนะนะเว้ยไม่เอาเล่นนะเว้ยเอาชนะนะ
<laughs> กูเกลียดเกมผี
เฮ้ยมึงนำดิ
เอ้าไปไหนหมดแล้ว โรเตสโรเตส
มาเดี๋ยวกูเดินนำเดี๋ยวกูเดินนำ
โอ้ยเหี้ย
เอาไปดิไปดิคิริโตะ
ตามมาตามกูมา
เหี้ยกูเป็น
ก่อนอื่นนะครับขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
อะไรวะพี่
ไป
ผีหลอก
เฮ้ยอันนี้มันเปิดได้ใช่ปะ
ห้องอะไรวะ
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งจะพุ่งไปห้องพยาบาลอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงแบงค์
ไอเราต้องหาที่จอดรถ
เจอแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไร
ห่วยกูไปละ
<laughs> อะไร
ออกไป
บักกะดา
มันมาเนี่ย
<laughs> มันคืออะไร
เรากู
มาแล้ว
มันคืออะไร
อยากรู้อยากเห็น
มันคือผี เปิดน้ำเชี่ยอะไรกล่องอ่ะ
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
จะตาย
เกมอะไรเนี่ย
เหี้ย
มันอยู่ไหนกันมันไม่เห็นนะ ไม่มีหรอกมันคือภาพลวงตา
นี่ไม่เกี่ยว
เหี้ย
มันคือ
แม่งหัวเราะอย่างดัง
ไอ้ก้าไอ้ก้าไอเด็ก
ภาพลวงตา
เดี๋ยว
เวรไอเด็กเหี้ยเปิดทำแม่มึงละ
ไหนผีปะไหนผีปะผี
ไม่มีไม่มีมันภาพลวงตาเออ
มันยังไม่ออกมามันยังไม่ออกมาไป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 ใหม่
ไปคนเดียวไปเถอะ
<laughs> วันนี้กูจะเล่นจบไปได้
ไอจะบอกนะฮะเกมนี้คือ มันคล้ายๆ Phasmophobia คือแม่งเอาเสียงไมค์ไปด้วยนะเสียงไมค์ที่พูดอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ห้องไหนวะ
พูดอย่างไรเด็กที่
อันนี้คือที่เรามาปะ
มานี่ห้องเราอันนี้ห้องเดิมเราไปไปไป
โอเคโอเคโอเค
อะไรทุกคน
ไป
อ่าเว้ย
ค่อยๆย่องไป
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
แม่งเปิดปุ๊บผีมาปั๊บเลยเหี้ยโคตรเหี้ย
เราได้เห็นแบงค์
เฮ้ย
ผีหัวห้อง
กลัวคติโคตรเลย อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไร
ไอ้กูปลอดภัยกูปลอดภัย
ไอ้ตู้
<laughs> เอากูเข้าไปได้ไม่ได้เจ๋แล้ว
แม่งตู้เต็มตู้เต็มตู้เต็ม
เฮ้ย
เอาลาดเอาลาด
โน่
เฮ้ยเสียงมาแล้ว
เฮ้ยมาเร็ว
ชิบหาย ทางเดินทางเดิน ไปหนี
เฮ้ย เฮ้ยเราต้องกดนั่งได้ป่ะเราต้องกดนั่งได้ป่ะ
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์หันมาหากูแบงค์ ไอ้แบงค์หันมาหากู
หายอะไร
ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง ไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่งมาแล้ว
เฮ้ย
ไหน
ถอยไป
อยู่ไหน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 มัน
ไอ้แบงค์เราปลอดภัยแบงค์ไอ้แบงค์เราปลอดภัย
ไป
ปลอดภัย เกิดอะไรขึ้น
ไป ไป
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยไฟดับ
ไปวิ่ง มันมาแน่
ไปแล้วจ้า
มันตามหลังกูมามันตามหลังกูมา
เฮ้ยกูยังอยู่ในตู้อยู่กูจะปลอดภัยใช่ไหม
มึงดู เฮ้ย
ไม่
อยู่ในตู้มองโคตรตลกอ่ะมันวิ่งไล่กันอ่ะ
ปลอด
กูรอดดิ
ไอ้กูรอดละกูรอดละ
มันไปแล้วใช่ไหมไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วมันไปแล้ว
ไอ้แบงค์แบงค์หันขวามาดิแบงค์แบงค์หันขวามาแบงค์หัน
ไปแล้ว
ไปแล้วไป
ขวามา
หันไปอยู่นี่
แล้วไปแล้ว
เฮ้ยแบงค์ มัน warp มาแล้วเว้ยถ้ามึงไม่อยากออกจากตู้นานนะมันมา warp มาหน้าตู้มันเลย
จริงเหรอ
ใช่เฮ้ย
ไอ้ก้าไอ้เชี่ยไปแล้วจ้าไปอยู่แล้ว
เฮ้ยอย่าเปิดกล่อง โอ้กล่อง บิ๊กอย่าเปิดกล่อง
เราต้องไปไหนอะ
มึงเห็นกล่องนั้นไหมบิ๊กกล่องนี้คือกล่องอันตรายไปเพื่อน
อุ้ย
เฮ้ย
เปิดหาแม่มึงเนี่ยมาละ
อะไรอะไร บักกะด้า กูกลับไปห้องเดิมก่อนไม่รู้แล้วกูกลับไปห้องเดิมก่อน
ไม่ มัน warp มาหามึงนะเว้ยแบงค์
อ๋อ
เฮ้ยต้องเข้าไปในตู้ไงเพื่อน
ตู้
ตู้
ตู้เต็มไหมนะ
ตู้
ตู้กู
มาแล้ว
ไปละ
เหี้ย ไอ้กล้าตู้ใหม่กล้าไปตู้ใหม่ เอ้ยมันมา
มาแล้วมาแล้ว
เกมผีเกมแอบตู้
กูไม่เห็นผีเลย
เอ้ยไอ้แบงค์
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เฮ้ยไอ้เหี้ยคุย
ล็อกเกอร์ กูเข้าล็อกเกอร์แล้ว
แล้วทำไมกูจะเป็นผู้โชคดีเหี้ย ทำไมจะเป็นก
ไม่นะ
ู
ไม่
บอกแล้วตู้ไม่ปลอดภัย
แบงค์มานี่แบงค์ไปไหนแบงค์ทางตัน
เกม แบงค์บอกเลยเกมไม่มี jump scare เกมไม่มีเกม
ทางตันเหี้ยกูตายแล้ว
เอาไอ้แบงค์โดนเหรอ
jump scare
กูไม่รอดอ่ะมันต้องกดนั่งด้วยเหรอเวลาอยู่ในตู้
ไม่
นี่ไงแบงค์เอ้ยเดี๋ยวอยู่ตู้เดียวกันอยู่ตู้เดียวกันแบงค์ฝั่งนี้ฝั่งนี้แบงค์
ร่างใครลอยได้วะกูเห็นหน่อยเหี้ย
อะไรวับเข้าไปในตู้
กูรอดด้วยเฮีย จุกจนรอดอ่ะสุดยอดเป็นไงไอ้เฮียโดนหลอกสามรอบไม่ตาย
เฮ้ยแบงค์ห้องพยาบาลห้องพยาบาลห้องพยาบาลปลอดภัยสุด
สวย ไปดิไปดิไปดิอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เขาให้มา หาอะไรแล้วไม่ใช่เหรอวะ
กูจะไปเก็บของกูจะไป
เฮ้ยมันรู้ว่ามันต้อนรับเด็กใหม่นี่หว่า
ทำไมกูต้องเป็นผู้ถูกเลือกวะ
มันต้อนรับเด็กใหม่เลย
ตากล้องคนแรกเลย
กูต้องอยู่เล่นนานที่สุดไหมเนี่ยวะ
เป็นกระตาที่ไม่อาจเลียงเว้ย
เดี๋ยว ไม่รู้กูวิ่งผ่านมา
ลอย
เฮ้ยตัวอะไร
ไปแล้วหนึ่ง
เฮ้ย
ตู้ใครไม่รู้
เฮ้ย ไอผีโง่
พี่หลอกเดินหนี
กูดูมันอยู่กูดูผีอยู่มันไปหาตู้แล้ว
เดินหนี มันเดินตามมึงมา
ไปดิไปดิ
ตู้นี้ไม่มีใคร
เฮ้ยดูมึงถือดิ ไอ้แบงค์มึงถือ
ถ้าผีไม่เคี้ยมากเลยเว้ย
ไอ้มึงเอาล้อกันผีอะ
โดนขโมยยาง
ผีเกมนี้มันไม่สมประกอบวะ
ไอ้ผีมาขโมยยางไว้เหี้ย ไอ้โช
เอา มาแล้ว
โอ้ Survival for 10 นาที
เฮ้ยอันนี้ต้องอยู่รอดอ่ะ เซเวลอ่ะ
เป็นโฆษณาก็หมดไปแล้ว30วิ
เออ
เอ้ยวานอนอยู่ด้วยกันวานอนแข็งแกร่งเลย
ไม่มึงบอกว่ามานอนอยู่คนเดียวนะวานอนจะแข็งแกร่ง
ตายหาหมดด้วยไม่ว่า
อยู่ดี frame rate กูก็ drop อย่างมหาศาล
มันโหลดผีเว้ยมันโหลดผีเว้ยมันโหลดผี
โหลดผี มันโหลดรอไปแล้ว
กูจะไปห้องพยาบาลกูจะไปห้องพยาบาลกูจะรอดกูจะรอดกูจะรอด
เออมีคนทุบ เราต้องปกป้องตากล้องเลย
เออแล้วห้ามให้ตะกล้องตายเลย
มึงควรจะปกป้องกูไม่เหรอวะ กูต้องดู
เฮ้ยทำไมแบงค์มันเดินแปลกๆวะมันเดินแล้วมันกระตุกอ่ะ
ก็ใช่ไงแม่งโคตรแหลกเลยเวน
เน็ตไม่ดี
เกิดอะไรขึ้นวะ
เดินไปเลยเพื่อน
รอด
อุ้ย
กูรอด
เดินไปเลย
เมาส์หันไม่ได้แล้วโอเค
กูรอด
เฮ้ยมึงดูดิ
โอ้
รอด
ไม่ไหว คอมไม่ไหวปลอดภัย
ชิบหายแล้วไงกู
เอ๊ะ
เอ้าชิบหายแล้วไงกู
แบงค์บอก
เพื่อนเอ้ย
แบงค์
พวกมึงอยู่ล็อกเกอร์กันเหรอ
แวร์อยู่
คงจะไม่รอดครั้งที่สองแล้ว
แวร์อยู่
กูอยู่กับ
เราแค่หาล็อกเกอร์ให้เจอไว้บิ๊กแล้วหาล็อกเกอร์เจอแล้วถ้าปลอดภัย
ไมเคิลแจ็คสัน
ไม่เว้ยล็อกเกอร์เมื่อกี้มัน
แบงค์แบงค์แบงค์
อ่ะ
หลอกเพื่อนมึงตายคาล็อกเกอร์เลยเว้ย
เกมระเบิดแล้วเหรอว่าทำไมมึงเดินแบบกระตุกชิบหายเลยปะ
<laughs> ไอเวทกูเหลือ 9เหลือ 7อ่ะ
ไอ้บิ๊กมานี่บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กมีตู้ล็อกเกอร์บิ๊กตรงนี้
เอ้ยมันอยู่ห้องกู
สามตู้สามตู้พอดี
มันอยู่ห้องกู
ไหนๆเฮ้ยเสียงอะไร
เข้าตู้เข้าตู้
เสียงอะไร
เอ้ยมันอยู่ห้องกูมันอยู่ห้องกูมันไปแล้ว
มึงหลอกลวง
กูรอด
กล้ามึงมาหลอกลวง
เฮ้ย
มึงมาหลอกลวงกล้า
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยนี่ไอ้บิ๊กตู้ปลอดภัยเอาตู้ปิดหมดเลยเวน
เอาชิบหายแล้วไงมึงเอ้ย
เอ้า โนมันแรนดอม
เปิดไปเร็ววิ่ง
มันแรนดอมโน
วิ่งไป
ไปด้วย มันแรนดอมไปนะ
วิ่งไป เฮ้ย
เฮ้ยเล่นบาสเล่นบาสเล่นบาสไหม
สนามบาสสนามบาสเออเล่นบาสชวนผีมาเล่นไหม
ไม่ใช่ไปเล่นบาส เอ้ยไปเล่นบาสไหมฮัลโหล
เฮ้ยไปเล่นบาสไหมฮัลโหล
ไม่งเหลี่ยงละท้อน
เฮ้ยเฮ้ยแลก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  ชิบหายไอ้กู
ไอ้ผีมันโหลดผีแล้ว
ไอ้โหลดผีมาโหลดผีมาโหลดผี
อุ้ยหนึ่งหนึ่งแล้ว
ไอ้แบงค์มาเร็วดิ
ไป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 
ตาม
ว้าวรอด
ไหนวะ
อันนี้ห้องอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยมาอย่าเพิ่งบิ๊กบิ๊กมานี่บิ๊ก
นี่ห้องอะไร
ห้องน้ำอย่าเข้าไปเฮียทางตัน
เอาชิบหายกูทำไง
ผีหลอกตายอย่างเดียว
เอาเฮ้ย เฮ้ยกูกดถอยหลังไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย
ลืมตัวเอส
เฮ้ย
โน
เฮ้ยช่วยกูด้วย
โน
อย่าทิ้งกู
ไม่นะ
เอ้ยมึงหันมาด้าน
อยู่ด้วยกัน
มึงอยู่หลังมึงแบงค์
หันมาด้านหลัง
อยู่ด้วยกัน
ยังไม่ตายยัง
ตาย
พระเยซูช่วยลูกด้วย
ไม่ตาย เฮ้ยเราต้องตามหาไม้กางเขนให้เฮ้ยมาตามหลังกูมามาตามมามาตามมา
มันตามมา
ผีอยู่นี่
หิวอยู่นี่
ไปดิ
ไม่มีไม่มี
อยู่ตรงจุดเกิด
อ้าว
แจ็ค
อยู่ตรงจุดเกิดแล้วตอนนี้
แล้วเรามาอยู่ห้องอะไรห้องนี้นี่
เรามาอยู่ในจุดเกิด
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
ไอ้เหี้ยทางตันปะ
ไอ้บิ๊กอะไอ้บิ๊กอะ
กูอยู่หลังกูอยู่หลัง
เอาแล้วเหลือใครคนนึงอะที่ไม่ได้อยู่พวกเรา
เฮ้ยเสียงเปิดประตู
โอ้
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์อีกคนนึง
ผีหลอก
อ๋อ
อยู่ห้องพยาบาลรอด
ผีหลอก นี่มีรอยเลือด
เฮ้ยเราต้องเล่นชนะด้วย
อย่าเข้าอย่าเข้า
ชนะตั้งแต่
ย่ออะไรวะ
ห้องพยาบาลคือที่ปลอดภัยเว้ย
ไปดิไปห้องพยาบาลกัน
ห้องอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
เราแค่ตกใจเราเจอเฮ้ย
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
มันตามหลังมันตามหลัง
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ต่อให้
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กูเฮ้ยตัวอะไรอะ
ไปด้วย ไม่ต้องไปใช้กู
ตัวอะไร
มาตามหลังแล้วที่รู้มาตามหลังมาแล้วไปแล้ว
ไม่ตัวอะไรด้านหน้ากู ด้านหน้ากูคือตัวอะไร
โอ้ผีนั่นเองนั่นคือผีแล้วเราตามผีไปทำไม
กูไม่รู้
เราไม่ควรจะตามผีสิเราควรจะหนีผี กูไม่รู้
ล่าท้าผี
แบงค์ไปไหน
เฮ้ยกูเดินมามั่วแล้วพวกมึงอยู่ไหนกัน
แบงค์
อยู่ไหนกัน
เอาอยู่หลังอยู่หลังมึงอยู่หลังมึงมึงปลอดภัยแล้ว
โอเคโอเค
ไอ้
พระเจ้า
บิ๊กมึงคิดไงมันบอกว่าผีตามหลังมาแต่จริงๆเราเดินตามผีวะ
ไอ้เหี้ยห้องพยาบาลไม่ปลอดภัย
มันมาแล้วมาแล้ว กูรับรู้ถึงได้
เดินตามกูมาเดินตามกูมา
เจนรับรู้ได้
ตามกูมา
ไอ้เหี้ย
ตามข้าพเจ้ามา
เอ้ยมึงอยู่ห้องไหนกันอะ
บอกว่าผีตามหลังแต่จริงๆเราตามหลังผีไป
พวกมึงอยู่ห้องไหนกันล่ะล็อกเกอร์
เมื่อกี้กูเดินไปหามันเนี่ย
ไอ้พวกมึงอยู่ห้องไหนกันล่ะล็อกเกอร์
เอาห้องตัน ไม่พวกกูไม่ห้องแรกเกิดเลย
เฮ้ย
ห้องแรกเกิด
เฮ้ยเหลือ6 นาทีเท่านั้นเว้ยพวกเราก็จะ สู่อิสรภาพ
นาที อิสรภาพ
6 นาที
เฮ้ยแต่เกมนี้มันนับเวลา
ห้องพยาบาลไม่ปลอดภัยเว้ย
ชั่วโมงเป็นนาที
พยาบาลไม่ปลอดภัยพยาบาลไม่ปลอดภัย
อ้าว
ต้องเขียวยาบาลที่ปลอด
นี่เสียงอะไรไหม
อ๋อ
เสียงอยู่ทางโน้น
ห้อง
เสียงอยู่ทางโน้น
ไปแล้วไปแล้ว
นี่
มีห้อง
ไปไหน
ไป
เร็วไปไหนวิ่ง วิ่งวิ่งไป วิ่งไป
ไปไหนมันไปไหนมันไปไหน
ไม่รู้เสียงมันอยู่ทางนู้น
ไปแล้ว
เรากลับมาห้อง
ไปอยู่นี่ฮัลโหล
เสียงทางซ้ายมือบิ๊กบิ๊กซ้ายมือ หูฟังก็รับรู้ได้
แล้วก็ออก กูว่าเข้านี่ไป
เอ้าไอ้บิ๊กมึงเข้าไปอยู่ห้องเริ่มต้นเลยเหรอ เอาไงเอาไงเพื่อน
เอ้ยเราตรงไปหาที่ซ่อนเลย
เอาไง
จู้ผีไป มันตามมาแล้วก็หนีไป
เฮ้ย
อ๋อเราสองคนเงียบไปปะ
ซ้าย ซ้ายด้านซ้าย
ไม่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 
พยาบาลมีใครไหมนะ
ไม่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 
ไม่ ไม่นี่คือไม่มีใช่ไหม
ไม่รู้ไม่นะ
เอ้าเฮ้ย ไอ้เหี้ยศพไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ง่วง
เอา
ตายคาห้องพยาบาลเลยเพื่อน
no โรงพยาบาลไม่ใช่ที่ปลอดภัย
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยเว้ยห้อง10ถ้าเล่นห้อง10 นาทีห้องพยาบาลแม่งจะฆ่าได้เว้ยถ้าเล่นห้องไม่จำกัดเนี่ยแม่งฆ่าไม่ได้
อ๋
เฮ้ย
No
เฮ้ยไอ้บิ๊กผีตามหลังบิ๊กผีตามหลัง
อ อ้าวชิบหายแล้วไงมึง ไม่ใช่กูเดินไปด้านหน้าตามผีไปอีกไอ้เวนไปดิเข้าห้องนี้ไป เอาห้องอะไร
เฮ้ยไปอยู่บนรถเอ้ยไม่มีรถไอ้เหี้ยลืม
ร้อน
ปิดประตูอย่าผีเข้ามา
แล้วมึงเดินกลับมาทำไมเนี่ย
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ประตู
ปิดประตู
ประตู
มุมห้องบิ๊กอยู่มุมห้องอยู่มุมห้อง
เดี๋ยว
วิ่งไปอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่ง
มานี่มานี่มุมห้องมานี่มานี่มุมห้องมุมห้อง
ห้อง ไม่มึงควรอยู่ที่โล่งแล้วมึงก็จุกผีไปไม่ใช่ไปอยู่ที่
คอยดูใคร จะเป็นผู้ถูกเลือกคอยดู
อยู่ตรงจอดรถฮัลโหล โอ้ยเหี้ยเลย
ผีโง่
มันยังไม่เข้ามาเชื่อกู กูดูหน้าประตูอยู่
อาแบอีกอภาษี
คลิปมึงระเบิดได้ไหม ไฟเสีย กูมันรู้ความมีอยู่ของเราแล้ว
อาวรผีหลอกนะ
เฮ้ย เฮ้ยไฟตก
อาทูเทนาลยา
ไฟตกไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไฟตก
มาแล้ว มาแล้ว
บิ๊ก
มัน
บิ๊ก
ไฟ
บิ๊กไฟตก
ไม่กูไม่ใช่หลวงพ่อกูไม่ใช่หลวงพ่ออย่า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แบงค์เอาไฟสีน้ำเงินส่องมันเอาไฟสีน้ำเงินส่องมัน
อยู่ไหนอะ เดี๋ยวคนละเกมไอ้เวนเฮ้ยเสียงทางขวา เฮ้ยขวาไหนอะ
เอาขวาข้างหน้าเราไง
นี่ไง
โอ้
แน่จริงแกเข้ามาสิ
ห้องโทรทัศน์
แล้วก็ยิง
ไอ้ผีโง่
แอบนิ้วเลยอ่ะ
ไอ้กูมีพระไปผมมันฆ่าอะไรผมไม่ได้หรอกกูมีพระ
ไอ้มึงรู้ไหมว่าผีนี่มันมองไม่เห็นพระเท่ากับไม่มีพระเว้ย
ไม่เห็นพระ
ถ้ามึงไม่ถือไอ้เหี้ยมึงจะตาย
เฮ้ยเสียงเปิดประตูใกล้ๆเสียงเปิดประตูใกล้ๆเลย
ไม่รู้ ขึ้นมาเช็คห้องมาเช็คห้องมาเช็ค
มันเช็คมันเช็คมันเช็ค
อะไรทำไง
ผีฉลาดเลยอ่ะ
นอนมาแล้ว
ผี
เอ้ยมึงอยู่ห้องไหนวะ ขวาไม่เจอ
ขวามือเสียงขวามือ
อยู่ในโรงจอดรถเลยเว้ย
ห้องด้านหน้าห้องด้านหน้าเหรอ เราจะแคมป์จุดเกิดงี้เหรอ
ห้องขวาสุดอะแบงค์ขวาสุดใหญ่ๆอะแบงค์
เฮ้ยมึงแน่ใจพวกมึงยังไม่เปิดประตูกัน
กูว่าเปิดดูเดี๋ยว
ด้านบนวะ
เออถ้าเราจะจุกอะถ้าเราจะจุกเราก็ต้องเปิดประตูดิ
ด้านบนวะ
เปิดไปดีกว่าใช่ 200 คิว
เฮ้ย เสียงของหล่น
ด้านบนไปก็
อะไรหล่นนะ
เออ ขวานะขวามือนะขวาล่างห้องใหญ่ที่สุดอะขวา
ขวาล่าง
มึงอย่าไปยืนจ่อหน้าประตูเดี๋ยวมาแล้ว
อ๋อ ไอ้เหี้ยกูขึ้นไป
ที่มันเขียนว่า
มาแล้ว
ข้างบน
กาลาดอะ
มาแล้วมาแล้วอยู่ตรงไหน
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเป็นกูเลยเหี้ย
<laughs>
<laughs> กูอีกแล้วกูอีกแล้ว เอ้ามันไม่โผล่มาจากประตูเหรอ
ไม่นะ นี่แหละเว้ยการอยู่หน้าประตูเว้ย การดูกรอบประตูไม่นะแบง
ไม่ใช่เมื่อกี้มันว้าเว้ยเมื่อกี้มันว้ามาโผล่หลังไอ้แบงค์เลยมาโผล่หลังไอ้แบงค์เลย
เหลือ
teleport
มันว้ามาโผล่แล้วมันก็หลอกไปเลยเว้ย
ซาวาลูโด ซาวาลูโด
เฮ้ยกูจะคอยเป็น
ไม่ต้องกลัวมัน
ไอ้บิ๊กเพื่อความปลอดภัยเราไปเถอะ
2 นาทีเท่านั้น
ใช่กล้องตามมาตากล้องตามมา มันดูไปการผจญภัยของเราสองคนเลย
ไม่เว้ยเมื่อกี้ มันว้ามาหลอกไอ้แบงค์ด้านหลังเลยเว้ยกูเห็นอยู่เว้ยแล้วมันก็นอนลงไปเลย
ผีรู้จักการทำบั๊ก โน
มันเปิดโป
มันจะตามกูเฮ้ย เชี่ยเชี่ยมันตามกู
อะไรไม่มีไม่มี
โอ้ยกูโดน
<laughs> อะไร
เฮ้ย
อะไรใครโดน
ไม่อยากตายยังไม่อยากตาย
เฮ้ยบิ๊กมัน <laughs> บิ๊กมันไปแล้วบิ๊กไปแล้วมันไปคนละที่กับมึงไปคนละที่กับมึง
ไป
ไอ้ทำไมพวกเรามันช่วยอยู่วะเหี้ย
1 นาทีเท่านั้นหนึ่ง
ไปนะ ไอ้ มันจะตาย
<laughs> หนึ่งนาทีเท่านั้น
ไอ้บิ๊ก ไม่ปลอดภัยว่ะบิ๊ก
ไอ้ยังบอกนะเราจะมาตายห้องเดียวกันหมดเลยอ่ะ
นะครับคุ ย เป่าคุยนะกูไม่เป่าแต่อีบอกว่ามันดีนะ
ไอ้ว่าเรามาตายห้องเดียวกันหมดแน่เลยเว้ย ตายห้องเดียวกันหมดเลย
เอ้ยมันทำอะไร
ห้อง ห้องอาถรรพ์
กูมีพระนะมันทำอะไรกูไม่ได้แต่กูมีพระ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
ไอ้มึงดูศพกูดีแบงค์โอ้เชี่ยเลยแบงค์ตัวแข็งทื่อเลย
โอ้ยเหี้ยทะลุอ้อมแพงไอ้สัตว์
หนึ่งนาทีเท่านั้นหนึ่งนาทีเท่านั้น
มีพระกูมีพระ
เฮ้ยไอ้แบงค์ท่านอนกูเหมือนพระเลยเว้ยพระนอนอ่ะพระวันอังคารอ่ะ
พระวันอังคารไม่ได้
หมดชนะวิน
เฮ้ยรอด
เอ้า เอารอดเหรอ
ตัดจบแบบละครไทยแล้วกันง่าย
Server Escape เหี้ยอะไรเนี่ย ก็ตรงกระซีนไม่มีเหรอ
ๆ ได้คลิปลงแล้วเลย
โอเค
แค่นี้ได้
ถ้างั้นก็ตัดไปเลย
เฮ้ยมันบูดจังวะขี้บูดไอ้เหี้ย
เอ๊ะแบงค์กูอยากเห็นการตัดมือโชว์หน้าจอหน่อย
เฮ้ย พวกเราชนะแล้วใช่ป่ะ ชนะใช่ไหม เออ
เออเราชนะผี
ชนะละ
งั้น
ไม่
เราจะโดนหลอก
ก็
เราไม่ชนะ
ผีสามคนไป
ชนะแล้วก็ตัดจบไปเลยไง โอเค บ๊ายบายครับท่านผู้ชม
เออ